ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเจ็บจริงใช่ไหมลิเวอร์พูลเฮดาร์วิน นูนเญซพร้อมช่วยทีมดวลไบรตัน ลิเวอร์พูลมีลุ้นได้ใช้งานดาร์วิน นูนเญซกองหน้าคนสำคัญในแมตช์พบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นูนเยสได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาจากเกมแดงเดือด เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่หงส์แดงออกไปต่อเวลาพิเศษแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อสี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเตะถอนตัวจากทีมชาติอุรุกวัยชุดที่จะลงเตะเกมอุ่นเครื่องกับทีมแคว้นบาสและไอวอรี่โคสต์วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมกับ ยี่สิบหก มีนาคมตามลำดับ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังได้รับข่าวดีเมื่อแหล่งข่าวเปิดเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังชั้นนำว่าการถอนตัวจากทีมชาติเป็นเพียงการป้องกันเอาไว้ก่อน และคาดว่านักเตะคงไม่ต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายนานมากนัก ทางนี้จากการประเมินของทีมแพทย์ลิเวอร์พูลระบุว่านูนเยสไม่มีปัญหารุนแรงใดๆทั้งสิ้นโดยหลังจากได้พักผ่อนและพักฟื้นร่างกายนักเตะน่าจะกลับมาลงสนามช่วยทัพหงส์แดงรับมือเดอะซีเก่าที่สนามแอนฟิลด์ช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ เจมส์เพียสจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าเมื่อสัปดาห์การแข่งขันทีมชาติผ่านพ้นไป เกมต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะเล่นก็คือเกมที่เปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมซึ่งเกมนี้คาดว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ถ้าไม่เจ็บจากทีมชาติและเคอร์ติสโจนจะเป็นสองผู้เล่นที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บและพร้อมลงสนามช่วยทีมหงส์แดงได้ในเกมนี้ ส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเองก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่เชื่อว่าเขาน่าจะพร้อมเช่นเดียวกับดิโอโก้ โชต้าสำหรับเกมเยือนแมนเชสเตอร์ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายนมากกว่า สามีม็อกเบลจากเดลิเมลรายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรพรีเมียร์ลีกที่กำลังเฝ้าติดตามดูพัฒนาการของมูริลโลเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวบราซิลของนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ในเวลานี้เช่นเดียวกับทางอาร์เซนอลเชลซีและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เป็นสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกที่ติดตามเขาและรวมถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงและบาร์เซโลนาที่เป็นทีมชั้นนำนอกลีกก็มีความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน ตามรายงานระบุว่าด้วยปัญหากฎการเงินที่เกิดขึ้นในสโมสรอาจจะทำให้ฟอเรสต์จำเป็นต้องปล่อยผู้เล่นออกจากทีมไปบ้างในช่วงตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ถ้าหากพวกเขาไม่อยากที่จะถูกตัดสินให้ถูกตัดแต้มอีกครั้ง ถอดคำพูด วี เอ อาร์ จากรายการ Match Official Milk Up เมื่อคืนนี้ก่อนที่ Howard Webb จะอธิบายดังโพสต์ข้างต้นมีการเปิดให้ฟังเสียงของผู้ตัดสินที่คุยกันในระหว่างอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กับเชอร์มี่โดกูซึ่งเรามาดูกันว่าผู้ตัดสินพูดอะไรบ้าง ไมเคิลโอลิเวอร์ ไม่สำหรับผมไม่ใช่จุดโทษ บอลอยู่ตรงกลาง สจวตแอดเวล วี เอ อาร์ เช็คจุดโทษ ไมเคิลโอลิเวอร์ โอเคผมคิดว่าบอลอยู่ตรงกลางและเขาพยายามเข้าหาบอลเลยมีการปะทะกันเล็กน้อย สจวตแอดเวล โอเคมุมนี้ชัดเจน ทำให้ช้าหน่อยสิ ผมต้องการจะดู โดกูสัมผัสบอลชัดเจน พวกเขาเข้าหาบอลพร้อมกัน ตอนแม็กอลิสเตอร์จะมาถึงเขาหันตัวเข้า บอลมันสูง พวกเขาก็มาสูงทั้งคู่ ผมไม่คิดว่ามันรุนแรงพอจะเป็นจุดโทษ นิกฮอปตัน ผู้ช่วย วี เอ อาร์ ลองไปดูไหม ที่ถ่ายทอดสดก็เห็นแบบนี้เหมือนกันนะ สจวตแอดเวล เขาที่เล่นบอล นิกฮอปตัน คุณโอเคใช่ไหมว่าเขาเล่นบอลแน่นอน สจวตแอดเวล โดกูสัมผัสบอลชัดเจน แม็กอลิสเตอร์เข้ามาตรงนั้นเอง คอนเฟิร์มคำตัดสินในสนามที่ปล่อยให้เล่นต่อ การเช็คเสร็จสิ้น ฮาร์เวิร์ดเว็บ หัวหน้าองค์กรผู้ตัดสินของอังกฤษออกมายืนยันว่าห้อง วี อาร์ ทำถูกต้องแล้ว ที่ไม่แย้งคำตัดสินของไมเคิลโอลิเวอร์ ที่ไม่ให้จุดโทษกับลิเวอร์พูลในนาทีสุดท้ายของเกมกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสองสัปดาห์ก่อน ผมเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดความเห็นที่แตกต่างกันออกมา จังหวะนี้ถ้าผู้ตัดสินให้จุดโทษ มันก็จะเป็นการเช็คที่สมบูรณ์แบบจาก วี เอ อาร์ เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ให้ก็ถือว่าเช็คสมบูรณ์เช่นกัน เพราะจากเสียงที่ได้ยินโอลิเวอร์คุยกับ วี เอ อาร์ เขาบอกว่าลูกบอลอยู่ตรงกลาง ระหว่างนักเตะทั้งสองคนที่เข้าหาบอลทั้งคู่ บอลมันต่ำกว่าศีรษะเกินไปที่จะโหม่ง โดกูเองก็ยกเท้าขึ้นเพื่อจะเล่นบอลและก็สัมผัสโดนบอลด้วย ถึงจะมีการปะทะกับแม็กอลิสเตอร์ แต่แม็กอลิสเตอร์ก็เป็นคนพุ่งเข้ามาหาเขา ไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นบอล วี เอ อาร์ มองดูอยู่ห่างๆ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจาก วี เอ อาร์ เพราะเขาดูแล้วไม่เห็นว่ามันคือจุดที่ผิดแบบชัดเจนและจะแจ้ง มันเป็นบางสิ่งที่เป็นอัตตวิสัย ความเห็นส่วนบุคคล ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แทรกแซง ข้อเสนอที่เราได้รับจากทุกฝ่ายคือ นี่เป็นสถานการณ์ที่เป็นการตัดสินส่วนบุคคล มันเป็นความเห็นที่ค่อนข้างแตกแยกกัน มันจึงอยู่บนพื้นฐานที่ วี เอ อาร์ จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แปลให้เข้าใจอีกทีคือเว็บจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ผู้ตัดสินแต่ละคนตัดสินไม่เหมือนกัน ไม่ใช่จังหวะที่ชัดเจนพอ ฉะนั้นห้อง วี เอ อาร์ จะเคารพการตัดสินของผู้ตัดสินที่อยู่ในสนาม จึงไม่เข้าไปแทรกแซง หรือไปชี้ว่าผู้ตัดสินคนนั้นตัดสินอะไรผิดพลาด อารมณ์แบบไม่ข้ามหน้าข้ามตากัน นั่นแหละคือปัญหาของการตัดสินในพรีเมียร์ลีกปัจจุบันนี้ แต่ละคนมีชุดความคิดหรือมุมมองในแต่ละจังหวะไม่เหมือนกัน มันทำให้ขาดบรรทัดฐานในการตัดสินที่ดี ผู้ตัดสินคนหนึ่งบอกฟาวล์ อีกคนบอกจังหวะแบบนี้ไม่ฟาวล์ มันถึงมีปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ โดยที่ยังหาทางแก้ไขกันไม่ได้ เพราะสุดท้ายฟุตบอลมันตัดสินด้วยคนที่เราไม่รู้เลยว่าในสมองเขาคิดอะไรอยู่ในเวลานั้นที่กำลังตัดสินอยู่ ทรานเฟอร์เซกเตอร์รายงานว่าเฟร์นันโด คาโร ซี อี โอ ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเชื่อมั่นว่าชาบี้ อลอนโซจะเป็นผู้จัดการทีมของพวกเขาต่อไปแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอย่างไบเอิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลชาบี้ อลอนโซมีสัญญากับเราจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และไม่มีเหตุผลให้สงสัยว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อหรือไม่และใช่ในวงการฟุตบอลคุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่ผมมีความไว้วางใจอย่างมากต่อเขาและเราเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นอย่างมากด้วย กุนซืออินเตอร์เปิดใจหลังมีข่าวพัวพันกับเชลซีแมนยูและลิเวอร์พูลซีโมเน่อินซากิผู้จัดการทีมเนื้อหอมอินเตอร์มิลานสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซราอิตาลีออกมายืนยันว่ายังมีความสุขดีกับพลพรรคงูใหญ่แม้มีข่าวว่าจะได้รับความสนใจจากเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลก็ตาม เทรนเนอร์เลือดมักกะโรนีกล่าวว่าผมมีความสุขที่อินเตอร์ผมรู้สึกดีกับบอร์ดบริหารและแฟนๆส่วนเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของผมเราจะหารือกันหลังฤดูกาลนี้เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการขยายสัญญาความสัมพันธ์นั้นยอดเยี่ยมมากและการเจรจาก็น่าจะราบรื่น เมื่อเร็วๆนี้อินซากี้วัย สี่สิบเจ็ด ปีกลายเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งเชลซีแมนเต็ดและลิเวอร์พูลโดยทั้งสามทีมอยู่ในช่วงมองหาความเป็นไปได้ในการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อเข้ามาคุมทัพลุยศึกซีซั่นหน้า อินซากี้ย้ายจากลาซิโอมาคุมทัพอินเตอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดโดยซีซั่นที่ผ่านมาก็พาพลพรรคเนรัสซูรี่คว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและในปีนี้ก็พาทีมรั้งจ่าฝูงในลีกทิ้งห่างอันดับสองอย่างยูเวนตุสมากถึง สิบห้า แต้มสำหรับอินซากี้ยังเหลือสัญญากับอินเตอร์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า และรับค่าเหนื่อย สี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี สกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าโจโกเมสกับความรู้สึกที่ได้กลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในรอบเกือบ สี่ ปีมันน่าเหลือเชื่อนะเพราะผมหายไปจากทีมชาตินานกว่า สี่ ปีมันค่อนข้างนานเลยทีเดียวผมอาจใช้เวลาพอสมควรในการคิดอยากจะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งและการได้เห็นทีมชาติทำได้ดีและการได้ลิ้มรสมันเมื่อตอนที่ผมอายุน้อยกว่านั้นถือเป็นเรื่องพิเศษอย่างเห็นได้ชัดผมคงจะโกหกถ้าผมไม่บอกว่าผมใช้เวลาคิดอยากจะกลับไปอยู่ในช่วงดาวรุ่งและกลับไปสู่ระดับนั้นอีกครั้ง แน่นอนว่ามันมีส่วนสำคัญในใจของผมและทำให้ผมมีความซาบซึ้งครั้งใหม่ที่ได้อยู่ที่นี่และมุมมองที่แตกต่างเพราะผมรู้ว่ามันพลิกผันและยากแค่ไหน เห็นได้ชัดว่าเป็นสิทธิพิเศษถึงจะพูดโบราณไปหน่อยแต่ก็เป็นเกียรติที่ได้มาที่นี่และได้ตอบแทนทีมชาติของตัวเองมันน่าทึ่งมากและผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดผมต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าผมสามารถอยู่ที่นี่ได้และมีส่วนร่วมและช่วยเหลือทีมได้เป็นอย่างดี ตอนนี้ผมกำลังกลับมาสนุกกับฟุตบอลได้อย่างต่อเนื่องอีกครั้ง ผมกำลังสนุกกับมันมากๆ แน่นอนว่าเรามีช่วงเวลาที่ดีกับสโมสรเมื่อเราคว้าแชมป์ลีกและอื่นๆ แต่ชัดเจนว่าปีนี้แตกต่างออกไปสำหรับผม การได้เล่นในตำแหน่งต่างๆที่มันแตกต่างออกไป มันยากสำหรับผม แต่ผมก็รับมือกับมันได้เสมอ พูดตามตรงผมแค่ตอบรับหลังจากได้รับการติดต่อจากผู้จัดการทีมแกเรธ เซาเกต มันอาจจะเร็วไปหน่อยสำหรับผมที่จะคิดล่วงหน้าถึงจุดนั้น ติดหนึ่งตัวจริง ผมแค่สนุกกับการเล่นฟุตบอล ผมสนุกกับการเล่นตำแหน่งต่างๆ แน่นอนว่าก่อนอื่นและสำคัญที่สุด ผมเห็นตัวเองเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ แต่เมื่ออายุและเวลาที่ผ่านไป ก็ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้คุณ และผมก็แค่สนุกไปกับบทบาทนั้นๆ ปัจจุบันโกเมสอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเอง ยังมีเวลาในการเล่นฟุตบอลอีกเยอะ และแน่นอนว่ายังสามารถพัฒนายกระดับตัวเองได้อีก เราเองก็ยังไม่ได้เห็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาเลย แต่เชื่อว่ามันใกล้ที่จะมาถึงแล้วแน่ๆหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ